โอ้โห ดูฮะ เช้าวันอังคาร ดอกไม้สีชมพูสวยๆ อยู่ที่ริมคลองฮะ สวยงามฮะ สดชื่นเลยฮะ ฝนตกกันทั้งคืน ชุ่มฉ่ำเลย เช้าเช้าก็ได้มาเก็บบรรยากาศสวยๆให้ชมกันฮะเนี่ยสวัสดีครับ เช้าวันอังคารก็ตื่นมาจิบกาแฟกับน้าเล็กครับ บรรยากาศยามเช้า พามาชมบรรยากาศสวนดอกไม้ที่ริมคลองนะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับแฟลตที่น้าเล็กพักนะ ดูฮะ ดอกไม้นานาชนิด สวยงามเลย เช้านี้พามาชมดอกเข็มสวยๆนะ สีชมพูสวยงามมากนะเนี่ยฮะบรรยากาศสวนดอกไม้ที่ริมคลอง พามาชมดอกเข็มฮะ ดอกเข็มสีชมพูฮะ เป็นชนิดที่ดอกใหญ่นะ ดอกเข็มเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ เพราะว่ามันเป็นที่มาของคำว่าฉลาดหลักแหลมนะ ตามโรงเรียนเนี่ยมักจะปลูกกันไว้นะ หรือว่าสถานที่ราชการต่างๆ ปลูกไว้หน้าบ้านดี ปลูกไว้หน้าสถานศึกษาดีฮะ งานวันไหว้ครูเนี่ย เด็กๆก็จะมาตามหาดอกเข็มกัน อืม นี่ฮะ เห็นไหม สวยๆงามๆแบบนี้ ดอกใหญ่ช่อใหญ่สวยมาก อืมอันนี้ปลูกไว้รวมหลายๆต้นนะ เวลาเขามาปลูกรวมไว้หลายๆต้น แล้วก็ปลูกไว้เป็นกอนะ ก็ตัดแต่งเป็นทรงพุ่มสวยงาม ดอกเข็มนี่ก็ถือว่ามีหลากหลายสีนะ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีขาว สีชมพู หลากหลายสีเลยนะ ในโรงพยาบาลเรานี่ปลูกไว้เยอะนะ วันนี้ก็สดชื่นกันนะ บรรยากาศที่ริมคลองนะ เห็นไหม เดี๋ยวชมบรรยากาศริมคลองด้วย สีสวยงามๆนะดู แฟลตที่พักนะ อยู่ริมคลองโอ้โหบรรยากาศมันดีมากเลยนะ แถมมีสวนกล้วยนะมีต้นมะม่วงมีต้น มะขาม มะพร้าวนะอยู่ที่ริมคลอง นี่แหละธรรมชาติสวยงามอยู่แบบนี้มีความสุขฮะ ก็มาแบ่งปันกันนะสำหรับคนที่ อยากได้บรรยากาศดีๆในการดื่มกาแฟดื่มพร้อมกับน้าเล็กเนี่ย สดชื่นไปเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ